วันนี้ก็ส่งงานผายิงหนูหนึ่ง กระบอกครับ ลำนี้เป็น ผายิงหนูแบบกำคอนะครับ ช่วงชักดึงยางก็ห้าสิบเซนครับ ทิ้งปลายสามสิบ ครอบไกสแตนเลสไกเซฟสแตนเลส ไกนี่ก็ผมก็ใช้เป็น ไกยิงปลานะครับใส่ให้เซฟบนสแตนเลส ผ่านท้ายนี่ก็ เป็นมาตรฐานของตัวยิงปลาเลยนะครับ เสาะร่องใส่รางเหมือนยิงปลาครับ แต่ว่ารางนี่ทำแค่เจาะรู ใส่ ร้อยเชือกดึงยางเฉยไม่ได้ใส่ปีกครับ รางจะยาวอยู่ที่เก้าสิบเซนครับ ยาวรวม ท่านไหนสนใจก็ คลิกลิงก์ที่ใต้ ลิงก์เพจที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็จะมีเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ ราคาก็ สองพัน แบบนี้นะครับ จะ สองพัน หน่อยๆ เพราะว่าขั้นตอนการทำเสาะร่อง ผ่านท้ายครอบไก ใกล้เคียงกับยิงปลาครับไม่มีแค่ปีกกับกระบอกสายเฉย ใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ โอเคครับ